อย่างตอนวันแรกผมก็คิดว่าแบบพี่มือปืนจะต้องเหมือนในหนังที่เราเคยดูมาอาจจะแบบว่าหน้าบงหน้าบากมีแผลเต็มตัวหรืออะไรเงี้ยครับกระเซาะกระเซิงเงี้ยเอาไม่เลยครับคนละแบบกันเลยครับ
งานนี้ใครเป็นคนจ้างมึงวะ
เขาไม่ได้ด้านเดียวแบบร้ายด้านเดียวครับมุมที่เอ็นดูมุมรอยยิ้มอะไรหลายๆอย่างที่ผมเอามาใส่ในหนังก็มีอยู่เยอะเลยครับ
ภาพในจินตนาการที่ต่างออกไปจากที่คิด ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของคนหรือสถานที่ คือประเด็นที่พุฒิพงษ์ นาคทอง ผู้กำกับหนังร้อยล้านหยิบมานำเสนอเป็นสารตั้งต้น ในผลงานภาพยนตร์เรื่องใหม่ มือปืน หลังเจ้าตัวเข้าไปคลุกคลีเพื่อเก็บข้อมูลกับมือปืนตัวจริง
ผู้กองคงไม่อยากโดนล้างไพ่เหมือนกันใช่ไหม
นี่เป็นอีกครั้งกับการเผยอีกด้านของมุมมืดสังคม ในผลงานการกำกับของพุฒิพงษ์ นับตั้งแต่เรื่องราวของแก๊งสเตอร์จนถึงนักโทษ ที่เจ้าตัวค้นพบว่าท้ายที่สุดแล้ว
งานนี้ใครเป็นคนจ้างมึงวะ
ก่อนคนตัดสินใจเข้าสู่มุมมืด ล้วนได้รับผลกระทบมาจากปัญหาเชิงโครงสร้างแทบทั้งสิ้น
สายยังอยากอยู่กับคนอย่างเพชรอีกเหรอ
เลือกทำงานสายนี้ผมว่ามันก็ต้องย้อนกลับไปที่ระบบแหละครับพี่คือมันไม่ได้อันนี้มันไม่ได้มาจาก ความจนด้วยส่วนหนึ่งแหละครับพี่แต่คือถ้า เขาเริ่มมาจาก ชีวิตของตัวเขาเองครับที่พ่อเขาถูกยิงเสียชีวิตแล้วก็ไม่มีใครตามให้ครับเขาก็เลยต้องใช้ เข้าไปอยู่ซุ้มเพื่อที่จะให้ตามหาอะไรเงี้ยให้ครับผมว่ามันก็คงเริ่มมาจากว่าถ้า ระบบอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นมือปืนหรือระบบเด็กช่างนะถ้า การแก้แค้นเอาคืนไปเอาคืนมามันก็เกิดจากเนี้ยครับถ้าตามจับได้ปกติแบบอะไรเงี้ยมันก็คงไม่เกิดการตั้งศาลเตี้ยหรือ หัวเชื้อที่จะมาถึง ปัจจุบันที่พี่เขาเป็นอยู่เนี่ยครับ ผมว่าถ้าเราแก้ไขปัญหาอะไรเหล่านี้ได้ปัญหาอาชญากรรมหรือปัญหายาเสพติดหรือปัญหาพฤติกรรมความรุนแรงอะไรหลายๆอย่างมันอาจจะเบาบางลงนะครับผมไม่ได้หมายถึงว่ามันจะหายไปนะฮะแต่มันเบาบางลง
มันเหมือนกับ ถ้าพูดตรงแกก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่องแรกมีแผลตรงนี้ มาแก้ในเรื่องที่2เรื่อง2ยังมีแผลตรงนี้อยู่ก็มาแก้ในเรื่องที่3เหมือนมันค่อยๆ develop ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงเรื่องนี้ครับแต่ผมว่าสุดท้ายอ่ะ เอาจริงมันก็ยังมีแผลอยู่แหละใช้คำว่ามันเล็กลงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่แต่ว่ามันก็ถูกอุดรูรั่วอุดแผลจาก feedback ของคนดูก็ดีหรืออะไรเงี้ยครับ
นับจากความสำเร็จของผลงานก่อนหน้าของพุฒิพงษ์ตั้งแต่ Four Kings ทั้งสองภาค มาจนถึงวัยหนุ่ม 2544 และผลงานล่าสุดคือมือปืน ที่หนังก่อนหน้าทำรายได้ทะลุร้อยล้านทั้งสิ้น จึงไม่น่าแปลกใจที่พุฒิพงษ์จะเป็นผู้กำกับเนื้อหอม มีทั้งค่ายหนังค่ายซีรีส์ติดต่อยื่นงานให้กำกับ หากสำหรับเจ้าตัวกลับปฏิเสธโอกาสเหล่านั้น โดยให้เหตุผลว่าผลงานของเขาต้องเกิดจากความเชื่อในเรื่องที่จะเล่า และเชื่อในทีมที่ร่วมงานกัน ซึ่งนี่ก็เป็นอีกเหตุผลว่าทำไมผลงานของพุฒิพงษ์ถึงเลือกใช้ทีมนักแสดงหน้าเดิมเกือบทั้งหมด เพราะต้องมั่นใจว่านักแสดงที่ร่วมงานกันจะสามารถถ่ายทอดสิ่งที่เขาสื่อสารได้ทั้งหมด
มันรู้มือเข้ามือกันนะครับครับมันไม่ต้องมาปรับจูนกันเยอะแยะมากมายเงี้ยครับครับมันรู้ใจกันเงี้ยครับ ข้อดีของผมคืออย่างน้อยผมก็เชื่อครับเชื่อในตัวละครที่ผมกำลังสร้างเนี่ยครับคนอื่นจะเชื่อไม่เชื่อผมไม่แน่ใจนะแต่พอผมเชื่อว่าไอ้อย่างนัทเป็นเผือกได้จริงๆหรือเป้เป็นบอยได้จริงๆหรือแม้กระทั่งพี่แหลมเป็นเพชรได้จริงๆเฟยเป็นบอมได้จริงๆผมแค่ผมเชื่อผมก็รู้สึกว่า ได้แล้วเงี้ยครับ ใช่ครับ ครับไม่ใช่แบบว่าแบบเอาป๊อปมาเล่นเป็นแบบแก๊งอย่างเงี้ยครับแล้วผมดูแล้วผมยังไม่เชื่อเลยเงี้ยครับหรือแม้กระทั่งสุรอาเงี้ยครับทำไมผมต้องเอาสุรอาเพราะว่าผมเชื่อ ถ้าผมเอาแบบคนอื่นยกตัวอย่างอย่างมีเบอร์มาผมยังไม่เชื่อว่ามันจะเป็นเด็กลูกกระจอกในกลุ่มได้หรอ
จากผลงานแจ้งเกิดเมื่อ 4 ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบัน นับว่าพุฒิพงษ์ นาคทองเป็นผู้กำกับหนังที่มีผลงานออกฉายต่อเนื่องแทบทุกปี หากเจ้าตัวก็เผยว่าปีหน้าอาจหยุดพักงานชั่วคราว เพื่อขอเวลาไปพักผ่อนให้เต็มที่ เนื่องจากการลุยงานหนังอย่างต่อเนื่องนานหลายปี เริ่มกระทบกับปัญหาสุขภาพ อย่างไรก็ตามเจ้าตัวก็เผยว่าตอนนี้กำลังมีโปรเจกต์ใหม่อยู่ในขั้นตอนของการพัฒนา กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน